ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรม ในวันนี้ อาตมาจะได้กล่าว ถึง ทศพิธราชธรรมข้อที่หก มันมีชื่อเรียกว่าตบะ หรือตบะในภาษาไทย อาตมาถือว่าปีนี้เป็นปีแห่งทศพิธราชธรรม จึงขอบรรยายเรื่องนี้เรื่องเดียวไปตามลำดับทีละข้อละข้อ กว่าจะครบทั้งสิบข้อ ทศพิธราชธรรม เป็นธรรม สำหรับ พระราชา ประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้มหาชนร้องออกมาว่า พอใจพอใจ ตามประวัติ การของการเกิดคำคำนี้ขึ้นมาในโลก สำหรับ มหาชนดำเนินตามพระราชา จนเกิดความมีฝามีตัว แล้วก็เกิดการถูกฝาถูกตัว คือมีธรรม พร้อมกันหมด ทั้งหมดนี้จะเป็นไปเพื่อความมีศีลธรรมดี เป็นรากฐานแห่งความสุขสวัสดีสันติสุขสันติภาพของประเทศ กระทั่งของโลก สำหรับพระราชา ทศพิธราชธรรมก็คือ ไฟ ศักดิ์สิทธิ์ สำหรับเผากิเลสอุปสรรคศัตรู โดยประการทั้งปวง ไฟศักดิ์สิทธิ์ เผาอุปสรรค โดยประการทั้งปวง ทั้งภายนอกและภายใน มันเป็นเหตุให้เกิดความเป็นไปได้ในข้อที่ว่าพระราชา คือผู้ที่ทำให้โอกาสผู้ที่ทำให้เกิดโอกาส ที่มหาชนจะร้องออกมา ว่าพอใจพอใจ ทีนี้ก็จะมาดูกันโดยพยัญชนะหรือตัวหนังสือบ้างคำว่าตบะตบะนี่ ทำอย่างไรเสียก็ต้องแปลว่าเผา เหมือนกับไฟมันเผา สิ่งต่างๆให้ไหม้ให้สูญหายไป ถ้าเป็นไฟ ภายนอกก็เผาวัตถุ ถ้าไฟภายในก็เผากิเลส คำคำนี้มีใช้กันทั้งภาษาโลกและภาษาธรรม แต่ว่าต่างกันมาก ภาษาโลกเนี่ยชาวบ้านนี่คำว่าตบะเขาหมายถึงอำนาจ น่าเกรงขาม แต่ภาษาธรรมหมายถึงธรรมะที่เผากิเลส มันไกลยิ่งกับฟ้าและดิน ภาษาชาวบ้าน คำว่าตบะ หมายความว่าความน่ากลัวความมีอำนาจ และเป็นเหตุ ให้ใช้ กับคนภายนอกจนเกิด บุคคลที่เรียกกันว่าทุรราชทุรราช แต่ถ้าในภาษาธรรม และปลอดภัย เป็นคุณธรรมเครื่องเผากิเลส ใช้ในภายใน เผาสิ่งที่ไม่ควรมีจะไม่ควรจะมีในจิตใจ ทำให้เกิดพระราชาที่เรียกว่าธรรมิกราช มีคำกลอนกันสักหน่อยว่าตบะกัมมัฏฐานเปรียบปานไฟ เผากิเลสน้อยใหญ่ มิให้เหลือ บาลีก็ว่าขันตีประมังตโปตีติขา ขันตีเป็นตบะเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง ขันตีพลังวยตีนัง ขันตีเป็นกำลังของผู้บำเพ็ญหน้าที่หรือบำเพ็ญพรต ขันตีเป็นตบะ ระบุเอาความอดทนเป็นตบะเป็นเครื่องเผากิเลส มันรอได้คอยได้มันก็สุมไฟอยู่เสมอ จนกว่ามันจะหมดจะไหม้ไป ไม่มีเหลือ คอยสังเกตดูให้ดีๆว่าการ ใช้ความหมายของคำคำนี้มันต่างกันถึงอย่างนี้ ภาษาชาวบ้านภาษาโลก ก็มีผลเป็นโลกโลกภาษาธรรม ก็มีผลเป็นทางธรรม ถ้ากล่าวตามประเพณีคำว่าตบะตบะนี่ ก็หมายกันถึงตบะของฤาษี มุนี ในป่า บำเพ็ญตบะ อย่างที่มีมากในเรื่องนิยาย จากจากวงวงที่เราได้ยินกันอยู่ แต่อย่างไรก็ดีฤาษีเหล่านั้นก็ต้องการจะกำจัดกิเลส เพราะไม่มีบุคคลใด ไปเป็นข้าศึกรบกวนอะไรมีแต่กิเลสภายในเป็นเครื่องรบกวนท่านก็กำจัดกิเลสอันเป็นภายใน กำจัดสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาคือความรู้สึกเลวร้ายที่รบกวนความสงบ และนำมาซึ่งสิ่งที่พึงปรารถนาคือความสงบมีจิตสงบ ไม่มีสิ่งใดมายั่วยาว ให้เกิดความ กำเริบเสบสารและระคาย ระคายเคืองใดๆได้ ถ้าจะมองดูให้ต่ำ ลงไปกว่านั้นอีก ก็จะพบว่า แม้แต่ สัตว์เดรัจฉาน บางชนิดก็มีสิ่งที่เขาเรียกกันว่าตบะ ที่น่ากลัวเช่นเสือเช่นราชสีห์เช่น พญานาคเป็นต้น ก็มีตบะ ที่คือสิ่งที่น่ากลัว เป็นที่กลัวแก่สัตว์อื่น เขาจึง จึงอยู่อย่างปลอดภัยหรือว่าอย่าง น่าเกรงขามไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น บางทีคนก็ไปกลัวไอ้สัตว์ ที่มีตบะ ชนิดนี้ด้วยซ้ำไป นี่จำเป็นจะต้อง รู้จักกันไว้ดีๆ คนกลัวสัตว์ ก็น่าจะละอายสัตว์ แต่มันก็น่ากลัวในเมื่อรู้จักกันแต่เรื่องภายนอก เราจะต้องรู้กัน ว่ามันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง ที่ต้องมีสิ่งที่น่ากลัว เป็นระดับระดับสูงขึ้นมาตั้งแต่สัตว์จนถึงคน แต่แล้วดูให้ดีกลายเป็นว่าตบะตบะนี่เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมีต้องมี จะต้องมีในหน้าที่การงาน เพื่อทำการงานให้สำเร็จ จะต้องมีเพื่อเกิดความรอด ถ้าไม่มีตบะมันมีแต่กิเลส มันก็เลวไหลหมด บังคับตัวก็ไม่ได้ แล้วมันจะรอดไปได้อย่างไร ขอระบุว่า จะเป็นชาวนา ก็ต้องมีตบะ ตามแบบชาวนาจะเป็นชาวสวนก็มีตบะแบบชาวสวนเป็นพ่อค้า มันก็มีอย่างพ่อค้าเป็นข้าราชการก็มีอย่างราชการเป็นศิลปิน ก็ต้องมีอย่างศิลปินเป็นกรรมกรก็มีอย่างกรรมกรแม้จะเป็นคนขอทาน ก็ต้องมีตบะตามแบบของคนขอทานสำหรับเผาผลาญสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ในตน ไม่เกิดเป็นอุปสรรคขัดข้องขึ้นมา ถ้าไม่มีตบะแล้วมันบังคับตนไม่ได้ สิ่งที่เรียกว่าตบะตบะนั้นมันเผาผลาญความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวซึ่งเป็นศัตรูเลวร้ายที่สุดของมนุษย์เรา เป็นเหตุให้ทำผิดทุกอย่างทุกประการทั้งแก่ตนเองและแก่ผู้อื่น ถ้ามีตบะแล้วมันก็เผาผลาญความเห็นแก่ตัว บังคับตัวได้ ชาวนาชาวสวนก็บังคับความเหลวไหลโลเลความขี้เกียจ ความผัดเพี้ยนความบิดพลิ้วในหน้าที่ได้ พ่อค้าก็กำจัดอันตรายของ การค้าขายได้ ราชการข้าราชการก็บำบัด การฉ้อราษฎร์บังหลวงอะไรได้ ศิลปินก็บังคับจิตให้ทำงานประณีตลึกซึ้งถึงที่สุดได้ กรรมกรก็บังคับให้เกิดความอดกลั้นอดทนจนสนุกสนานในการงานอาบเหงื่อต่างน้ำก็ยังเหมือนกับอาบน้ำมนต์เพราะบังคับจิตได้ เมื่อขอทานก็บังคับให้ยอมรับสภาพของตนว่ามันมีเหตุปัจจัยให้เป็นอย่างนี้ ก็ทำการขอทานอย่างถูกต้องอย่างสงบเยือกเย็นเป็นที่น่าเอ็นดู ของผู้ที่พบเห็น ที่นี้ถ้าจะระบุชื่อธรรมะชื่อธรรมะ ที่เรียกกันว่าตบะตบะนี่แล้วข้อแรกที่สุดก็คือขันติดังที่กล่าวมาแล้วขันติ ความอดกลั้นอดทนจนเกิดความสมควร ที่จะได้รับผล แห่งการกระทำนั้น ขันตินี่แปลว่าความอดกลั้นอดทนก็จริงแต่ความหมายลึกซึ้งของมันแปลว่าความควร ความสมควรที่จะบรรลุมรรคผลก็เรียกว่าขันติ ด้วยเหมือนกัน นี่เป็นชื่อ ของธรรมะ ที่เรียกว่าตบะ แม้แต่ธรรมะอื่นๆที่มัน กำจัดกิเลสได้ก็เรียกว่าตบะได้ทั้งนั้น สมาธิก็ได้ปัญญาก็ได้ความเพียรก็ได้ เป็นตบะเครื่องเผาผลาญกิเลสทั้งนั้น แม้ที่สุดแต่ความรักความเมตตา ซึ่งเรามีอยู่อย่างถูกต้องแท้จริงก็เป็นตบะที่ทำให้เกิดความเกรงขาม ให้เกิดอำนาจในการที่ชนะน้ำใจผู้อื่นได้ ความเพียรหรืออิทธิบาทอินทรีย์พละเหล่านี้แม้จะมีชื่อเรียกเป็นอย่างอื่นก็เอามาเรียกในฐานะที่เป็นตบะ ได้ เพราะว่าเป็นสิ่งที่จะสามารถเผาผลาญกิเลสด้วยกันทั้งนั้น ทีนี้ก็มองดูในส่วนที่เกี่ยวกับพระราชา พระราชาเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในโลกเรียกว่าสมมติราช มันก็ให้ก็เป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้เกิดอำนาจนั่นเองให้เกิดตบะ ในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ในการว่ากล่าวสั่งสอนสมาชิกอบรมสมาชิกให้ทำหน้าที่ลงโทษ ผู้ที่ควรลงโทษให้รางวัลผู้ที่ ควรให้รางวัลและทำทุกคนให้กลับตัวอย่างถูกต้องโดยวิถีทางต่างๆพระราชามีตบะอำนาจสูงสุด ในการควบคุม ประชาชน ให้ดำเนินไปอย่างถูกต้อง และก็ภายหลังจากการที่ ควบคุมตัวเองบังคับตัวเองชนะตัวเองได้เสร็จแล้ว เราจะนึกถึงตัวอย่างของพระราชาผู้มีตบะ ในประวัติศาสตร์สักองค์หนึ่งเช่นพระเจ้าอโศกมหาราช แห่ง ชมพูทวีป หรือประเทศอินเดีย ชมพูทวีปหรือประเทศอินเดียนั่นแต่ก่อนเคยแบ่งเป็นสิบหกประเทศสิบหกประเทศ พอพระเจ้าอโศกมหาราชขึ้นครองกลายเป็นประเทศเดียวประเทศเดียว หมดทั้งอินเดีย ดูอำนาจตบะ ของ พระเจ้าอโศกมหาราชคือชนะแล้ว ทั้ง อุปสรรคภายนอกและอุปสรรคภายใน ปกครองประเทศให้รุ่งเรืองด้วยธรรมะด้วยธรรมะ เมื่อมันรุ่งเรืองด้วยธรรมะแล้วมันก็ชนะโลกโลกมันทางโลกทางภายนอกมันก็ดี แผ่ไพศาลไปทั่วประเทศกระทั่งต่างประเทศต่างประเทศ ยอมรับพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นมหาราช ผู้ประกาศธรรมะปกครองด้วยธรรมไปทั่วทิศทั้งสี่ เมื่อทั้งพระราชาทั้งประชาชน มีตบะใช้ ทั้งเหตุทั้งเพื่อเหตุการณ์ภายนอกและเหตุการณ์ภายใน เรื่องมันจะเป็นอย่างไรขอให้ลองคิดดู ทุกคนมีอาณาจักรของตนเอง ร่างกายจิตใจทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นอาณาจักรของตนเองจะต้องปกครองมันเป็นหน้าที่ อย่างนี้ก็เรียกว่าปกครองอาณาจักร แห่งรูปธรรมนามธรรมให้ถูกต้อง เมื่อกล่าวกันถึงหน้าที่ ว่าโดยหน้าที่ พระราชาก็เป็นผู้นำประชาชนก็เป็นผู้ตาม เกิดความถูกต้องขึ้นทั้งฝ่ายผู้นำและฝ่ายผู้ตามเรียกว่ามีฝามีตัวอย่างถูกต้อง สมมติราช ในยุคไหนสมัยไหนก็คือผู้ที่ได้รับสมมติ ให้เป็นผู้ใช้ไฟใช้ไฟ ในการแก้ปัญหาหรือขจัดปัญหาทั้งปวง ไฟในที่นี้ หมายถึงทางจิตทางวิญญาณคือสติปัญญาคุณธรรมทางจิตทางวิญญาณ แก้ปัญหาได้ ทั้งภายนอกและภายใน มันเป็นไฟ ทางวิญญาณ เช่นเดียวกับไฟทางวัตถุนี่เป็นไฟที่ล้อมทองเผา ร้อนจัดหลอมทองไล่ขี้สกปรก ออกไปให้หมดสิ้นให้ทองสะอาดให้สวยดีจนร้องออกมาว่าพอใจพอใจ ไฟอย่างนี้ นี่จะเปรียบเสมือนหนึ่งเป็นยาฆ่าแมลงทางวิญญาณ เดี๋ยวนี้เขาใช้ยาฆ่าแมลงกันมาก แต่เดี๋ยวนี้เราจะเรียกว่าฆ่าแมลงทางวิญญาณซะมากกว่า เผากิเลสของ ตนเองด้วยกันทุกๆคน มีพระราชาเป็นประธานแห่งประชาชน ในการแผดเผา สิ่งที่เรียกว่าตัวกูหรือของกูเนี่ย ให้หมดไปจากความรู้สึก ไม่มามีอยู่ในความรู้สึก ซึ่งเป็นเหตุให้กระทำไปด้วยความเห็นแก่ตัว เกิดเป็นปัญหายุ่งยากขึ้นทุกอย่างทุกประการ อ้าวเราจะมองดูเฉพาะเฉพาะยุคเฉพาะสมัยกันบ้าง ในสมัยพุทธกาลนั้นพระพุทธองค์ ทรงเป็นเผด็จการเหนือวินัย ทรงเป็นเผด็จการแต่เดี๋ยวนี้เราเรียกเดี๋ยวนี้เราเอาคำเผด็จการไปใช้ในลักษณะที่ น่าหวาดเสียวและในแง่ผิดๆในแง่ของความชั่วไปเสีย เผด็จการนั่นถ้าเผด็จการโดยธรรมะมันก็วิเศษ มันไม่โอ้เอไม่โอ้เอ มันเหมือนประชาธิปไตยโอ้เอ ถ้าเผด็จการโดยธรรม มันก็ไม่โอ้เอเหมือนประชาธิปไตยโอ้เอ มาถึงยุคนี้ มันเชื่อกันเสียว่าเราไม่อาจจะหาบุคคลชนิดนั้นได้ การศึกษามันก็เปลี่ยนวัฒนธรรมมันก็เปลี่ยนเหตุการณ์ในโลกมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปหมด จนทุกคนบูชาวัตถุหรือเนื้อหนัง จนกระทั่งกิเลส เป็นใหญ่ครองโลกทั้งหมดทั้งสิ้นโดยไม่รู้สึกตัว แม้ว่าใครจะมีอำนาจวาสนาครองโลกทั้งสิ้นกิเลสก็ยังครองหัวใจของบุคคลนั้นอยู่นั่นเอง ใครลองคิดดูดีๆว่ากิเลสมันกำลังครองโลกให้อย่างไร เมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงถึงขนาดนี้การใช้ตบะของ ผู้ปกครองก็ย่อมจะเปลี่ยนไปหรือเกิดเป็นปัญหากระทบกระทั่งอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นขึ้นมา ขอให้คิดดูกันให้ดีๆว่า ถ้าพระราชาประกอบด้วยทศพิธราชธรรม ประชาชนก็ดำเนินตามดังนี้แล้วจะเผด็จการได้หรือไม่จะเรียกว่าเผด็จการได้หรือไม่จะเรียกว่าเผด็จการโดยธรรม อยู่ในตัวเองได้หรือไม่ เพราะมันมันมันเผด็จกิเลสในภายในด้วยกันทั้งฝ่ายฟ้าและฝ่ายตัว เผด็จการต่อกิเลสในภายในอย่างสิ้นเชิง มันก็ไม่มีปัญหาอะไรเหลืออยู่ ไม่เอ่อมันมันจะไม่ต้องใช้อำนาจอะไรกันเสียก็ได้ เสียเลยก็ได้เพราะว่าความถูกต้องมันมีอยู่ทั่วไปหมด เดี๋ยวนี้เรามีปัญหาว่าไม่รู้จะเก็บคนโง่หรือคนอันธพาลไว้ที่ไหน มันก็ต้องมีจัดการกับบุคคลเหล่านั้นจึงต้องมีตบะที่จะจัดการกับคนเหล่านั้น โลกนี้กำลังเป็น โลกจะมีปัญหาอย่างนี้มากขึ้น การศึกษาที่ไม่สมบูรณ์เป็นการศึกษา ชนิดสุนัขหางด้วนนั้นไม่ทำลายกิเลสของมนุษย์ ไม่กำจัดความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ ยิ่งศึกษายิ่งฉลาดในการจะเห็นแก่ตัวในการที่จะเอาเปรียบ ในการที่คิดจะครองโลกปัญหา มันก็เพิ่มขึ้นมาอย่างมากมาย ทั้งโลก กำลังมีปัญหา กำลังมีปัญหา มากขึ้นมากขึ้นด้วยความเห็นแก่ตัว แบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายแย่งกันครองโลกกำลังคิดจะครองโลก สะสมอาวุธเพื่อจะครองโลก นี่อะไรจะมาหยุดยั้งวิกฤตการณ์อันนี้ได้ ไม่มีอะไร จะมัวสวดมนต์อ้อนวอนกันอยู่ก็ไม่มีหนทางหรอก มีแต่ว่าบังคับกิเลสในภายในด้วยตบะเปรียบปานไฟเผาผลาญกิเลสน้อยใหญ่ ในจิตใจให้หมดไป แล้วความคิดที่อยากจะครองโลกของแต่ละฝ่ายมันก็จะหมดไป ที่พระตบะ เป็นไฟที่จะเผาปัญหา หมดทุกๆระดับชั้นตั้งแต่ปัญหาของคนของหมู่บ้านของประเทศและของโลก หรือของทั้งสากลจักรวาลเอาทีเดียว อ้าวเรามาพิจารณาดูปัญหาที่เกี่ยวกับ ประชาธิปไตย ว่าถ้ามีประ มีธรรมะ เป็นเครื่องประจำอยู่ภายในแล้ว ประชาธิปไตยจะถูกต้องจะ ไม่มีปัญหาอะไร พระราชา ถาวร หรือพระราชาชั่วคราวคือผู้ที่ถูกสมมติขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีอะไรก็ตาม ประกอบด้วยทศพิธราชธรรมแล้วจะไม่มีปัญหาอะไรเหลือ เพราะว่า ใช้ธรรมะเป็นหลักของการปกครอง จะมีโอกาส ที่จะ ปกครองจะมีความสามารถในการที่จะปกครอง ในหน้าที่ ทุกอย่างทุกประการในการที่จะนำหมู่มนุษย์ไป ที่จริงประชาธิปไตยนั่นน่ะมันควรจะเป็นธรรมิกะประชาธิปไตยที่เป็นเผด็จการ คือประชาธิปไตยที่มีธรรมะ เป็นผู้เผด็จการ เดี๋ยวนี้โลกกำลังมีประชาธิปไตยที่กิเลสช่วยกันสร้างขึ้น ดูดีๆประชาธิปไตย ของคนที่เห็นแก่ตัวรวมกันไม่ยอมให้ใครปกครองแล้วก็สร้างประชาธิปไตยขึ้นมาจากบุคคลที่มีกิเลสด้วยกันทุกๆคนประชาธิปไตยนั้นจะเป็นประชาธิปไตยชนิดไหน มันเป็นประชาธิปไตยที่กิเลสมันรวมหัวกันสร้างขึ้นแล้วมันจะหาความสงบสุขได้อย่างไร มันจะต้องมีประชาธิปไตยที่มาจากธรรมะอาศัยธรรมะเป็นผู้เผด็จการ คือตบะหรือไฟที่ประกอบไปด้วยธรรม เป็นตบะหรือไฟ ที่ใช้กำจัดกิเลสของตน ได้แล้วจึงจะจัดการกับผู้อื่น ประชาธิปไตย ของคนโง่นั่น มันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะมันมันมันแย่งชิงกันโง่แย่งชิงกันแสดงอำนาจแสดงบทบาท ถ้าเป็นประชาธิปไตยของธรรมะแล้วให้ธรรมะเข้ามาเผด็จการเสียแต่เพียงอย่างเดียวธรรมะเป็นผู้เผด็จการ ให้ทุกคนนิยมธรรมะเชิดชูธรรมะถือธรรมะเป็นหลัก มันก็จะเป็นประชาธิปไตยของธรรมะมีธรรมะ เป็นผู้เผด็จการ ขอให้ทุกคน คำนวณดูให้ดีเถิดว่า ประชาธิปไตยของคนโง่รวมกันแล้วก็ดึงกันไปดึงกันมาปัดแข้งปัดขา กันไม่รู้จักสิ้นสุด ถ้าเป็นธรรมะเผด็จการ ก็เป็นประชาธิปไตยที่ธรรมะมันดึงไปจูงไปไม่เปิดโอกาสให้คนโง่ แสดงบทบาทกันในการที่จะแย่งชิงอำนาจ คิดจะครองโลกเสียท่าเดียว รวมความว่าขอให้ทุกคนมีตบะหรือมีไฟ ในการเผากิเลสของตน ให้ชนะตนเองก่อนแล้วจึงไปทำกับผู้อื่น กำจัดข้าศึกในภายในแล้วจึงกำจัดข้าศึกในภายนอกนี่จะเป็น สิ่งที่ถูกต้องและทำได้ และเป็นไปเพื่อความสงบสุขแท้จริง อย่ากลัวคำว่า เผด็จการเผด็จการจนลืมหูลืมตาไปเสียเลย ธรรมะเผด็จการไม่เป็นไรพระพุทธเจ้าท่านก็เป็นผู้เผด็จการในการปกครองเพราะท่านมีธรรมะ มีธรรมะมีหน้าที่ของพระพุทธเจ้าดำเนินงานเป็นผู้เผด็จการโดยธรรมะ เผด็จการอย่างนี้มันเร็วมันดีกว่าประชาธิปไตยโอ้เอ้ของคนโง่ที่ดึงกันไปที่ดึงกันมา พระพุทธองค์ทรงเผด็จการทั้งภายในและภายนอก ในภายในเผด็จการกิเลสสิ้นเชิงแล้ว ก็ปกครองคณะสงฆ์อย่างเผด็จการ มีพระองค์อยู่เหนือวินัยเรียกว่าอย่างนี้ก็ได้เป็นเผด็จการ อาศัยสิ่งที่เป็นไฟเผากิเลสหรือตบะ มันจึงเป็นเหตุให้ทำได้อย่างนั้น แม้จะเรียกกันมา ในชั้นหลังว่าสงฆ์เป็นใหญ่สงฆ์เป็นใหญ่ก็คือสงฆ์นั่นอาศัยธรรมะเป็นผู้เผด็จการ สงฆ์จึงเป็นใหญ่สงฆ์ประกอบด้วยธรรมะมีธรรมะเป็นผู้เผด็จการ ประกอบด้วยธรรมะและให้ธรรมะเป็นผู้เผด็จการอย่างอื่นไม่เอาอย่างอื่น ปัดทิ้งไปหมด ให้ธรรมะเป็นผู้เผด็จการ ตบะธรรม ธรรมะคือตบะนั่นแหละเป็นผู้ควบคุม เป็นผู้ซักฟอก เป็นผู้กำจัดเหตุร้ายได้ทุกๆประการ เพราะว่าตบะนั้นมันทำลายความเห็นแก่ตัว ปัญหาของมนุษย์ไม่มีอะไรมากไปกว่าความเห็นแก่ตัว รักษาศีลไม่ได้เพราะความเห็นแก่ตัว ถ้ามันมี ความไม่เห็นแก่ตัวมันก็รักษาศีลได้หรือเป็นอัตโนมัติคือมีศีลโดยอัตโนมัติอยู่ในตัว คอยมองเห็นอันตรายเลวร้ายของความเห็นแก่ตัว เป็นพระยามารหรือเป็นซาตานหรือเป็นสิ่งเลวร้ายที่เรียกกันในศาสนานั้นนั่นว่าเป็นฝ่ายที่เลวร้าย ก็เอาไฟเผามันเสีย ไฟคือตบะธรรมอย่างที่กล่าวมาแล้วข้างต้น ฆ่าความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวหมดไปแล้วคนจะมีศีลครบทุกข้อขึ้นมาทันทีไม่มีความเห็นแก่ตัวอย่างเดียว คนจะมีศีลครบทุกข้อกันขึ้นมาทันที ขอให้สมาทานศีลสักข้อหนึ่งคือความไม่เห็นแก่ตัว และขอเติมอีกข้อหนึ่งเป็นสองข้อก็ได้คือ ทำให้ผู้อื่นได้รับความพอใจ ศีลข้อหนึ่งคือไม่เห็นแก่ตัวศีลข้อสองคือทำให้ผู้อื่นได้รับความพอใจ ถือศีลสองข้อนี้แล้วจะมีศีลครบทั้งหมดห้าข้อสิบข้อยี่สิบข้อสองร้อยข้อสามร้อยข้อก็ตาม ความเห็นแก่ตัวจะหมดไปก็เพราะสิ่ง สำคัญที่สุดคือตะบะตะบะ กำลังใจอันเข้มแข็งประกอบไปด้วยคุณธรรมอันถูกต้องมีขันติเป็น ใหญ่เป็นประธานและก็เผาผลาญความเห็นแก่ตัว ไม่ให้เกิดขึ้นมา หรือถ้ามีอยู่ก็ไม่ให้แสดงบทบาทกดบีบบังคับไว้ ไม่มาแสดงบทบาทใดๆด้วยความเห็นแก่ตัว นี่เป็นธรรมะที่จะเผาความชั่วความเลวร้ายทุกอย่างทุกประการ ในหมู่บ้าน ในบ้านเมืองใน ประเทศในโลกและตลอดสากลจักรวาล ให้อยู่ในความถูกต้องเหมือนกับว่า ไฟเผาทองล้อมทองไล่สิ่งสกปรกออกไปแล้วเหลือแต่เนื้อทองที่บริสุทธิ์ ฉันใดก็ฉันนั้น ขอให้เราทั้งหลายทุกคนมองเห็นประโยชน์อานิสงส์แห่งตบะธรรมดังนี้แล้ว ดำรงตนให้มีตบะตามรอยพระยุคลบาท ของ สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภาร ให้บ้านเมืองประกอบไปด้วยความบริสุทธิ์สะอาดผ่องใส เป็นสุขสวัสดีอยู่ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ